นี่จ้าเห็ดของสิพาไปเลาะต่อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วสวัสดีอีกแล้วมาจ้ะ เจออีกแล้วนี่ บ่หลายบ่หลายแต่ดอกงามอีกแล้ว
งามครับเห็ด
งามดอกงามอีหลีมือนี่ มา
มาลุยเลย
ลุยเลยจ้า นี่จ้าเห็ดของเฮา มาลุยเลยพ่อน้องเจ้านายมุมใด มักมุมใดเอามุมนั้น นี่เลยบ่ เก็บง่ายนี่ค่ะแน่ เพิ่นไปถึงน้ำนี่มุมนี้ขี้หินบ่
หิน
อือแควกแควกอยู่
น้ำหากปาล์มน้ำ
นี่ดอกนั่งเด้อคุณ ดอกอ้วนขนาดเลย เก็บอย่างเดียว
แข็งกระเตื้องอยู่เป็นประตูฝน
อืม
นี่เป็นถือฝนเป็นซุ่มดี เหนียวบัดนี้
เมื่อคืนเราก็เลาะเลยดิ สงสัยยังน้อยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ มั้งเนาะ
น้อยๆเพิ่นหัวแต่ออกเพิ่นก็ใหญ่เร็วอีหลีเด้แต่ว่า
ใหญ่เร็วได้เฮ็ดนี่
เห็ด
แบบเราบ่ได้เข้ามือหนึ่งเห็นบอกเพิ่นเอาปะเฮาหักโพน ชั่วร้ายเฮ็ดก็ได้ เบิ่งคู่มือบ่อยากเป็นของเฮาคือว่าละ
พาด เอ้าติดเนี่ย
เอาไว้ก่อน เปียกแต่หน้าเทิงเนาะข้างล่างกับบ่เปียก
นี่
ดอกเนาะ
เฮ็ดบ่
ยังข้างบนโพนโอ้ยยังข้างบนโพน
อ๋อ
สามสี่ดอก อืมถึกตัวใต้แล้ว นี่จ้ะหมู่นี่ได้ประมาณนี้แหละจ้ะป๊าด เงาตัวนี้ <laughs> ใหญ่กว่านิ้วโป้งแม่น้องเจ้านายอีกไปไปสิพาไปเลาะต่อจ้า กลับมาถึงบ้านแล้ว นี่จ้ะผลงานของเฮา เดี๋ยวสิพาไปเลาะต่อตอนแจ้งเด้อจ้า มีอยู่มีอยู่บอกไว้ก่อนว่ามีอยู่เด้อมื้ออื่นเช้าน่ะนะ นี่เดี๋ยวไปต่อตอนเช้าเลยจ้า สวัสดียามเช้าจ้า ต่อจากคลิปเมื่อคืนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
ย่างเราบ่เห็นเนาะพากันมานอนนอนแต่เว้นขนาดเมื่อคืนนี้หาทุ่มเนาะคือเมื่อนอนตีสามเมื่อคืนนอนหาทุ่มจ้ะตื่นเช้ามาก็มาเอาผลแถวปกไว้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะนี่จ้ะ ประมาณนี้เลยดอกกำลังงามตะมุตะมิก็มีจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดของเฮา นี่ปกไว้เด้อจ้ะอยู่หลังบ้านอันนี้ เดี๋ยวไว้ให้เพิ่นใหญ่พูนยาวไปฮอดพูนเลย ไกลๆพูนเลยจ้ะมาเริ่มงัดเลยจ้า มาเริ่มเลยจ้ะ งัดเลย คิดว่าสินอนบ่หลับนอนตะเวนเมื่อคืนนี่สรุปหลับ ตื่นขึ้นมาอีกทีเกือบแดดส่อง ฝนตกเนี่ยเมื่อคืนนี้เหมือนฝนรินๆเลยนะ
โอ้โห
เก็บตั้งแต่ค่ำจนมืดเตอเก็บตั้งแต่มืดจนค่ำฮ่าต้องว่าจังได เก็บตั้งแต่ค่ำจนสว่างนี่ เพราะว่าไปนอน เมื่อนี้ย่ามไปได้เลาะเลยจ้ะเพราะว่าน้องแนทกลับ ภูเก็ตล่ะ มึงไผเมืองจีโน่ให้ ตัวเมื่อที่แม่น้องเจ้านายได้เลาะหาฝากโครงการไว้กับฮัน หน้ามัน โครงการคนละครึ่ง บ่มีอยู่จริง
เนี่ยขาโค้งขึ้นอีก
ได้ละ เป็นดาวกระจายเลยจ้ะ อืมขายาวต่อ
อืม
ยังอีกดอกนึง
ดิ
นั่นแหละ วิยาไข่ ที่แรกเฮ็ดก็หลายอยู่ไหลลงหูเบิด ไหลลงหูไปเบิดแล้วบ่ สาม สามเนี่ย เอ้าตกไปอีก
ลงตรงนี้ เก็บเดี๋ยวก็
จุ่มสุดท้ายแล้วด้วยจ้ะ โอ้ยนักเรียนนี่ก็ได้
ตึก
ถอนมาก็ได้มั้ง อืม เสียงใครเอ่ย มือข้างนี้ลงนะ ลิงทางไหนวะ นั่นน่ะ โมนี่โมนี่
อืม
ครับ
มีลูกบอกบางรายนะมีเงิน มือ อืม ตบมันตบมัน เปี้ยเปี้ยมันเลยมันมั่วไอ้ เปีย เปียเลย ป้าป้าเมือมันเลย
ชวนพ่อแม่บ่ ชวนพ่อกับแม่เมียบ่ลูก บ่
ไป
ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่จ้าผลงานของเราโพนนี้ได้หนิเนาะโพนเมื่อคืนนี่ก็เต็มตะกร้าสรุปมื้อนี้เราได้สองตะกร้าด้วยจ้ะเฮ็ดเฮาหลายคักนี่จ้ะ ผลงานของเราก็สิประมาณนี้เลยแม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะไปทำภารกิจก่อนบัดนี้
อืมอืม
<laughs> ตื่นเช้ามาภารกิจหลายแฮงอ่ะนะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ